สวัสดีครับ วันนี้พาท่านผู้ชมนะครับมาปลูก ผักกาดหอมหรือสลัดนะครับท่านผู้ชมมาดูขั้นตอนง่ายๆนะครับ ปลูกใส่กระถางอีกแล้วนะครับ กระถางวันนี้นะครับท่านผู้ชม ประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ แปด นิ้วหรือ เก้า นิ้วก็ได้นะครับ เราใช้ แปด นิ้วนะครับ แปด นิ้วหรือ เก้า นิ้วหรือใหญ่กว่านี้ก็ได้ แต่วันนี้เราใช้ แปด นิ้วนะครับ ผสมดินเหมือนเดิม หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ปุ๋ยคอก ที่หมักเรียบร้อยนะครับ หนึ่งส่วน หน้าดิน หนึ่งส่วน แกลบดำ หนึ่งส่วน ปุ๋ยหมัก หนึ่งส่วน ผสมเรียบร้อย ใส่กระถางเลยนะครับ เราใช้ เมล็ดพันธุ์ที่มีขายตามท้องตลาดนะครับ ฉีกเลยนะครับ ฉีกแล้วก็หว่านเลยนะครับ ต้นเล็กๆนะครับ เราก็สามารถรับประทานได้ วันนี้เราทำแบบง่าย ปลูกให้หนาแน่นไปเลย สูตรนี้เป็นสูตรง่าย และสามารถรับประทานต้นเล็กๆได้ หว่านเลยนะครับ เวลาหว่านเสร็จไม่ต้องกดแรง กดลงเล็กน้อย ก็ได้ หว่านให้สม่ำเสมอนะครับ กดเล็กน้อยนะครับ กดลงเล็กน้อยแค่นั้น ห้ามกดแรงนะครับ ฉีดน้ำ หรือใครมีฟาง ละเอียดปกคลุมก่อนก็ได้ แต่สูตรนี้ไม่ต้องนะครับ ฉีดพ่นเบาๆ ทิ้งไว้ มารอดูผลงานนะครับ เห็นไหมครับ ฉีดพ่นเสร็จ เจ็ดวันขึ้นเลย สวยงามมาก ช่วงนี้ยังไม่ฉีดพ่นปุ๋ยนะครับ ต้นยังเล็ก เราต้องดูวัชพืชหญ้า สิบห้าวันเห็นผลแล้วนะครับ สวยงามแล้ว หนาแน่นเลยนะครับ บางกระถาง โตขึ้นมาหน่อยรับประทานได้นะครับต้นเล็กๆนะครับเก็บเก็บเลยนะครับ ให้มีช่องว่าง ยี่สิบห้า วัน สูตรนี้เป็นสูตรรับประทานต้นเล็กๆได้ ปลูกในเนื้อที่จำกัด แต่มีความสวยงาม เก็บออกให้เหลือช่องไฟ จะดูดีและก็ต้นใหญ่ขึ้น เห็นไหมครับ สี่สิบ วันสวยงามแบบนี้เลย เราก็เก็บไปเรื่อยนะครับตอนช่วงนี้ช่วงเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ เราจะเก็บไปรับประทานไปทำอะไรเป็นเมนูอาหาร ได้ทั้งนั้นเลยนะครับช่วงนี้ ขอบคุณมากนะครับ เอาไป ทำและก็ปลูกเพื่อรับประทานได้ทุกท่านนะครับวันนี้ ลาท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ